มาค่ะ มาต่อกันในคู่บุปผาเคียงฝันกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ทั้งนางเอกกับพระเอกอ่ะเขาเล่นได้ตลกกันจริงๆ และนางเอกก็เดาได้ว่าการที่พระเอกถูกส่งไปยังตลาดทะเลนั้น จะต้องมีภารกิจที่มอบหมายให้กับพระเอกแน่นอน คนในจวนสกุลนิ่งต่างมารอรับพระเอกที่ได้รับการปล่อยตัว พอพระเอกกลับมาถึง อนุเหวินก็รีบออกไปต้อนรับ แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าพระเอกถามหาถึงนางเอกเท่านั้น แล้วนางเอกก็รีบออกมาต้อนรับพระเอก พร้อมทั้งกระถางไฟใส่ใบหลิวสดให้พระเอกเดินข้าม เพื่อขับไล่ความโชคร้าย แต่เพราะว่าพระเอกกลัวไฟเลยไม่ยอมข้าม พอเขาเข้ามาในเรือน พระเอกก็พบกับอ่างน้ำแช่ใบส้มโอสด ที่นางเอกตั้งใจทำให้พระเอก เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี พระเอกเองก็ต้องแอบยิ้มออกมาเพราะความเอาใจใส่ของนางเอก ทางด้านอาหลางที่สืบข่าวมาจนแน่ชัดแล้วว่ากลุ่มคนที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์นั้นน่ะมาจากตลาดทะเล และอาจเป็นคนของพรรคชาจริงๆ เขาเลยได้มาลาหลวงลุงเพื่อเดินทางไปยังตลาดทะเลเช่นกัน ต่อมาพระเอกได้คิดทบทวนเรื่องการปฏิบัติการครั้งนี้ เขาก็ห่วงความปลอดภัยของนางเอก อยู่ไกลกันนางเอกอาจจะไม่ปลอดภัย เขาจึงขอให้นางเอกติดตามไปด้วย ซึ่งอนุเหวินก็เข้ามาพอดี จึงเสนอตัวเพื่อติดตามพระเอกไป นางเอกเลยดีใจมากที่จะมีเพื่อนเดินทาง แต่พระเอกนั้นน่ะไม่ไว้ใจอนุเหวินเลย พอรุ่งเช้า อนุเหวินรีบมาหานางเอกที่หอเฟยวาน นำถั่วฝักยาวต้มมาให้นางเอก นางเอกก็ดีใจมากที่อนุเหวินดีต่อนาง โดยที่ไม่รู้เลยว่าอนุเหวินน่ะได้วางแผนการร้ายเอาไว้แล้ว หลังจากนางเอกกินไปได้สักพัก ก็ไปหาพระเอกที่ห้องทำงาน เพื่อนำยาหอมกันเมารถไปให้กับพระเอก แต่ว่าพระเอกสังเกตเห็นว่านางเอกปวดท้องจึงบอกให้ไปพัก และจะไปตามหมอมาให้นาง นางเอกเห็นว่าพระเอกได้ถั่วฝักยาวต้มเหมือนกัน จึงบอกว่าดีแล้วที่ตนเป็นฝ่ายปวดท้องแทนพระเอก เพราะว่าอนุเหวินทำอาหารไม่เก่ง เลยต้มถั่วฝักยาวไม่สุก แล้วนางเอกก็ขอตัวไปพัก พระเอกจึงรีบตรวจสอบถั่วในชามของตน และปรากฏว่าถั่วต้มสุกแล้ว ตอนกลางคืน พระเอกจึงเรียกอนุเหวินมา และเตือนอนุเหวินว่าตนนั้นน่ะรู้เท่าทันแผนการของอนุเหวินที่จงใจให้นางเอกอ่ะกินถั่วที่ต้มไม่สุก เพราะว่าถั่วจะมีพิษ และรู้สึกผิดหวังในตัวอนุเหวินเป็นอย่างมาก ที่ไม่ยอมละทิ้งความแค้นกับนางเอก ซึ่งตรงนี้ในเนื้อเรื่องยังไม่ได้เปิดเผยว่านางเอกในอดีตเคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับอนุเหวิน พระเอกจึงสั่งไม่อนุญาตให้อนุเหวินติดตามไปที่ตลาดทะเล พอถึงเช้าวันเดินทาง ทุกคนต่างก็มารอส่งพระเอกกับนางเอก เพื่อเดินทางไปประจำการที่ตลาดทะเล อนุเหวินก็มาส่งเช่นกัน แล้วก็มีเสื่อกกมามอบให้ แต่ทางพระเอกและนางเอกไม่รับเสื่อกกนั้น อนุเหวินที่แกล้งทำท่าสำนึกผิดเลยยิ่งทวีความแค้น ด้านเมืองตลาดทะเลที่เป็นท่าเรือใหญ่สำคัญของประเทศ เพราะว่าเป็นทางผ่านสินค้าไปยังภูมิภาคต่างๆ และที่นี่แห่งนี้เองแหละ บุคคลที่ชื่อจี้หมิง ผู้ที่มอบบุตรสาวฝาแฝดหนึ่งคนให้กับแม่ทัพเนี่ย ซึ่งเป็นสหายเก่าแก่ของตน ก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อรู้ว่าระหว่างที่ตนออกทะเลไปสองเดือนนั้น บุตรสาวตัวเองซึ่งก็คือฝาแฝดคนน้อง ได้แอบไปหาคนที่ตัวเองชอบที่เมืองหลวง เขาก็โกรธพี่เลี้ยงของบุตรสาวเป็นอย่างมาก และสั่งลูกน้องหลายคนตามจี้หมิงเข้าเมืองหลวงตามหาบุตรสาวทันที และแน่นอนว่าการเดินทางจากเมืองหลวงมายังตลาดทะเลจะต้องใช้เวลาเดินทางเป็นอย่างมาก เสนาหลิงเขาไม่ปล่อยโอกาสทองในการลอบสังหารพระเอกไปได้ พอขบวนของพระเอกไปถึงยังจุดพักม้าระหว่างเมือง พระเอกให้นางเอกใช้ตำแหน่งผู้หญิงตาตั้งระดับสองไปขอห้องรับรองพิเศษ นางเอกเลยใช้โอกาสนี้แกล้งพระเอกด้วยการขอห้องฟื้นให้กับพระเอก และพระเอกก็ฉลาดมาก เขาสั่งให้กุ้ยไปไปตรวจสอบรอบจุดพักม้าให้ละเอียด เพราะคิดว่าเสนาหลิงไม่มีทางปล่อยโอกาสสังหารตนท่ามกลางป่าแบบนี้ไปได้ พระเอกเดินลาดตระเวนรอบๆ และได้นึกถึงเรื่องที่ฮ่องเต้ได้สั่งให้ตนมาสืบหาเบื้องหลังอำนาจมืด ที่ปกครองตลาดทะเลมานาน นายอำเภอก่อนหน้าสามคนก็ตายอย่างปริศนา ทั้งสามครอบครัวถูกฆ่าตายหมด ฮ่องเต้ต้องการให้พระเอกมาสะสางอำนาจมืด และจากการเลื่อนภาษีให้ถูกต้อง และเป็นแบบอย่างกับหัวเมืองอื่นๆ นางเอกก็ลงมาเดินเล่นและนอนพูดคุยกับดาว ซึ่งระหว่างนั้นพระเอกที่เดินลาดตระเวนมาก็ได้ยินเสียงนางเอกจึงได้เข้าไปหา นางเอกจึงบอกเรื่องการทำนายอากาศในวันถัดไปว่าดูจากดวงดาวบนฟ้าได้ พระเอกจึงถามว่านางรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง นางเอกก็บอกว่าเรื่องพวกนี้มันเด้งขึ้นมาเอง แต่ว่ามาจากไหนอะนางก็ไม่รู้เหมือนกัน พระเอกจึงให้สัญญาว่าจะช่วยนางเอกตามหาความทรงจำที่หายไปให้ได้ และในใจของพระเอกก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่านางเอกที่อยู่ตรงหน้าคนนี้ไม่ใช่ฮูหยินของตนแน่นอน เมื่อพระเอกมาส่งนางเอกที่ห้องรับรอง กุ้ยไป่ก็ไม่ได้รายงานว่าพบเห็นกลุ่มคนน่าสงสัย พระเอกจึงสั่งให้นางเอกไปซ่อนตัวในห้องเก็บฟืนแทน เพราะหากคิดแบบนักฆ่า การจะจู่โจมผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่ที่สุด ห้องรับรองพิเศษย่อมต้องตกเป็นเป้าหมายแรกอยู่แล้ว และได้สั่งกุ้ยไป่ให้ตั้งรับทันที เมื่อกลุ่มนักฆ่ามาถึงก็พุ่งเป้าไปที่ห้องรับรองพิเศษเป็นที่แรก แต่กลับพบกุ้ยไป่ที่รออยู่จึงถูกโจมตีกลับ และพระเอกก็รีบมาสมทบกับกุ้ยไป่และจัดการนักฆ่าได้ทั้งหมด และพระเอกก็มั่นใจว่าเสนาหลิงคงไม่ส่งนักฆ่ามาเพียงกลุ่มเดียวแน่ๆ เขาจึงสั่งให้ทหารคุ้มกันนางเอกไว้สองนาย และตัวเองกับกุ้ยไป่พากำลังทหารไปดักซุ่มในป่าไผ่ และเวลาผ่านไปไม่นานก็มีนักฆ่าอีกกลุ่มหนึ่งโผล่มาอย่างรวดเร็ว แต่เพราะว่าการตั้งรับที่ชาญฉลาดของพระเอก กลุ่มนักฆ่าพวกนี้จึงโดนกำจัดไปทั้งหมด และในระหว่างนั้นเองมีนักฆ่าคนหนึ่งจับตัวนางเอกมาเป็นตัวประกัน และสั่งให้พระเอกบอกให้ทหารองครักษ์ของตนอะทั้งหมดถอยหลังไปห้าลี้ ซึ่งพระเอกก็ต้องยอมทำตามเพราะไม่อย่างนั้นนางเอกจะต้องตกอยู่ในอันตราย เมื่อนักฆ่าเห็นว่าคนของพระเอกไปหมดแล้ว จึงสั่งให้พระเอกวางกระบี่ลง และนั่นน่ะทำให้พระเอกนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่ตนถูกจับเป็นตัวประกัน เพื่อต่อรองให้พ่อของพระเอกวางกระบี่ในมือลง ซึ่งพ่อของพระเอกก็ยอมทำตาม และถูกสังหารณที่แห่งนั้น บัดนี้เหตุการณ์ได้วนกลับมาแล้ว แต่เป็นพระเอกที่ต้องวางกระบี่เพื่อคนที่ตนรัก พระเอกเขายอมวางกระบี่ลง และนักฆ่าก็พุ่งจู่โจมพระเอกทันที พระเอกถูกแทงเป็นแผลลึก แต่เขายังคงซ่อนมีดสั้นไว้ที่รองเท้า จึงจัดการกลุ่มนักฆ่ากลุ่มนั้น และพานางเอกหนีกลุ่มนักฆ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ตามมาสมทบทันที ซึ่งนักฆ่ากลุ่มใหม่พวกนี้เป็นพลธนู ไล่ตอนพระเอกกับนางเอกมาจนถึงแม่น้ำ พระเอกเขาตัดสินใจให้ว่ายน้ำหนี จึงรอดจากนักฆ่าพลธนูกลุ่มนั้นมาได้ เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตนนอนอยู่โรงเตี๊ยมแล้ว และมีกุ้ยไปเฝ้าอยู่ข้างๆ เขาจึงรีบถามหานางเอก และกุ้ยไปก็บอกว่านางปลอดภัยและกำลังต้มยาให้กับพระเอก เมื่อคืนนางเอกเป็นคนแบกพระเอกมาที่โรงเตี๊ยมด้วยตัวเอง พระเอกจึงสั่งให้กุ้ยไปแอบส่งคนกลับเมืองหลวงไปสืบหานางเอกคนก่อน แต่กุ้ยไปที่ยังไม่รู้ความจริงก็งงว่านางเอกก็อยู่ในสวนหลังห้องนี้ไม่ใช่หรอ แล้วจะไปเมืองหลวงทำไม พระเอกจึงบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นางเอกคนเดิม เพราะว่านางเอกคนเดิมจะมีปานรูปดอกเหมยที่ด้านหลังหัวไหล่ขวา แต่ตอนที่หนีนักฆ่าและขึ้นบกมาได้นั้น พระเอกเห็นว่านางเอกไม่มีปานรูปดอกเหมย จึงมั่นใจทันทีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นางเอกคนที่ตนแต่งงานด้วย ทางด้านอาหลาง เขาได้ตามมาถึงจุดพักม้าที่เกิดเรื่องเมื่อคืน และเขาก็ยิ่งตระหนักได้ถึงอันตรายรอบตัวพระเอก และคิดว่าหากยังปล่อยให้นางเอกอยู่ ซึ่งตนมั่นใจแล้วว่าเป็นน้องเล็กของตนเองนั้นน่ะอยู่กับพระเอกต่อไป นางจะต้องตกอยู่ในอันตรายเข้าสักวัน เขาจึงเร่งตามติดตามทันที เมื่อพระเอกเริ่มฟื้นตัว จึงรีบออกเดินทางไปตลาดทะเลต่อ ระหว่างทางนางเอกก็ขอบคุณพระเอกที่ช่วยชีวิตไว้ และให้พระเอกมาซบไหล่ตน เพื่อไม่ให้บาดแผลพระเอกกระทบกระเทือน พระเอกประทับใจนางเอกที่ยินดีจะร่วมเป็นร่วมตายกับตน พอมาถึงตลาดทะเล นางเอกก็ตื่นเต้นมากเพราะที่แห่งนี้มันคึกคักไปทั่วทุกมุมถนน พระเอกเอ็นดูนางเอกมาก จึงตั้งชื่อเล่นให้นางเอกว่าหงจู ที่แปลว่าหมูสีแดง เพราะว่านางเอกชอบลูกปัดสีแดงเป็นอย่างมาก นางเอกเลยแกล้งพระเอกว่าให้เขาว่าชื่อหลันจู ที่แปลว่าหมูขี้เกียจ เป็นการแก้เผ็ดพระเอก แต่พระเอกกลับชอบมากเพราะไม่ว่ายังไงมันก็เป็นชื่อคู่กัน ธนเสนาหลิงที่รู้ว่าลูกน้องตนน่ะทำพลาด ปล่อยให้พระเอกเข้าไปถึงตลาดทะเลได้ยังไง และเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้ตัวกับอ๋องฐานยังไง ก็พอดีว่าอ๋องฐานส่งจดหมายลับมาให้ เขาได้บอกแผนว่าให้ปล่อยพระเอกเข้าเมือง และยืมมือคนอื่นกำจัดพระเอกซะ เสนาหลิงจะรู้สึกเข้าทางพอดี เมื่อนางเอกมาถึงที่ว่าหน้าการนายอำเภอ ก็ต้องตกตะลึงกับสภาพความเก่าจนผุพังของที่ว่าการ แต่ว่าพระเอกนั้นอะเดาไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เขาจึงเตือนนางเอกไว้ว่าที่เนี่ยมันมีอำนาจมืดที่ต้องจัดการ นายอำเภอทั้งสามคนก่อนหน้าพระเอกก็ตายไปอย่างปริศนา และสภาพด้านนอกที่เก่าจนผุพังขนาดเนี้ย พอเข้ามาดูด้านในที่ว่าการยิ่งไม่ต่างจากด้านนอกเลยแม้แต่นิดเดียว นางเอกเห็นแบบนั้นเลยขอเลือกไปนอนที่เรือนด้านหลังดีกว่า และพระเอกก็เตือนว่าข้างหลังน่าจะมีอะไรรออยู่ให้ระวังไว้ด้วย แต่นางเอกบอกว่าไม่กลัว เมื่อนางเอกกับสาวใช้มาถึงเรือนด้านหลังและเปิดประตูเข้าไป ก็ต้องตกใจจนวิ่งหนี พระเอกที่ยืนรออยู่แล้วก็แอบอมยิ้ม และตามนางเอกไปดูเรือนด้านหลัง และสิ่งที่รออยู่ในนั้นก็คือโลงศพว่างเปล่า พระเอกบอกนางเอกว่านี่คือสิ่งที่คนเหล่านั้นอะจงใจขู่ให้พระเอกกลัว หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็มีบ่าวไพร่จำนวนหนึ่งเดินเข้ามา เสแสร้งทำเป็นการขอโทษพระเอกที่ไม่ได้มาต้อนรับ แต่ท่าทีอะกลับไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ ซึ่งพระเอกก็รู้ดีอยู่แก่ใจแล้ว จึงเดินเข้าไปหาและบอกว่านี่ดึกมากแล้ว ขอให้ทุกคนกลับไปพักผ่อน พร้อมกับแกล้งโบกมือแรงๆเข้าที่อกของหัวหน้าพ่อบ้าน และพ่อบ้านคนนี้ก็รู้สึกตะลึงที่พระเอกไม่มีท่าทีจะกลัวพวกตนเลย จึงแยกย้ายกันกลับไปก่อน และพระเอกจึงหันมาคุยกับกุ้ยไปว่าในเมื่อคนพวกนี้ตั้งใจจะสั่งสอนพระเอกที่มาเป็นนายอำเภอ ให้โดนแบบเดียวกันกับนายอำเภอคนก่อน ควรจะให้อะไรเป็นของขวัญคนพวกนี้ดี เพราะว่าพระเอกเขาไม่ยอมหรอก แกล้งมาแบบนี้เขาก็จะแกล้งกลับเหมือนกัน